สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมช่องโอสาวอุบลคนบ้านๆ จ้า มื้อนี้มาพบพ้อกันในช่วงสายของวันที่ 20 มีนา พ.ศ. 2568 เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้โอก็เข้าป่ามาหาแหย่ไข่มดแดงคือเก่าจ้าพี่น้อง ป่าบ้านห้วยเวอ ตำบลคำหมื่นแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีของเฮานี่ล่ะจ้า จั่งใดก็รอลุ้นรอชมเป็นกำลังแรงใจให้โอแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ไปรับชมกันเลยจ้า มื้อนี้โอก็มานำกันกับลูกชายสองสายอีกคือเก่าจ้า ไปรับชมนำกันเลยจ้า ถาดแรกของมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ถาดที่สองจ้ะพี่น้อง หมากยางป่าจ้ะพี่น้อง เต็มต้นเลยจ้ะ ทางพู้นยังดกจ้ะพี่น้อง เต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นสุกเดี๋ยวโอสิพาพี่น้องมาเก็บอยู่จ้านี่ หมากยางป่า หมากยางเครือจ้ะพี่น้อง ยามเพิ่นสุกเพิ่นก็สิเป็นสีส้มเด้อจ้ะ สีเหลือง สีส้ม มีรสชาติหวานๆ เปรี้ยวๆ จ้ะ หวานอมเปรี้ยว หมากเดือยไก่สุกเต็มต้นเลยจ้ะพี่น้อง สุกแล้วจ้า หน่วยเหลืองๆ นี่แม่นเบิดเลยจ้ะนี่ เพิ่นสุก หมากเดือยไก่ สุกจนเหี่ยวแล้วจ้ะพี่น้อง ผลสุกของเพิ่นก็สิเป็นสีเหลืองแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง หน่วยที่เพิ่นบ่ทันสุก แต่ว่าเพิ่นก็แก่แล้วเด้อจ้ะ เอาไปบ่มได้ เด็ดไปบ่มได้จ้ะ คิมหัน
คุณแม่ มันก็อร่อยนะเนี่ย หวาน
อร่อย หวานอร่อย หวานแซ่บจ้ะพี่น้อง อุ้ย หน้ากล้องโอ้คือหลายแท้ หวานแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง หน้ามีแต่แป้งจ้ะ ในเพิ่นก็สิเป็นสีนี่แหละจ้ะ เม็ดเพิ่นจ้ะ ถือว่าดกอยู่เด้อจ้ะนี่ต้นนี้ ถือว่าเพิ่นเป็นดกอยู่จ้ะ ผลสุกเพิ่นหวานหอมเด้อจ้ะพี่น้อง หมากแดไก่ โอ้โห โขบโขบเลยจ้ะพี่น้อง ฮังนี่ตรงงามขนาดเลยจ้ะ โอ้โห ลงมาตอนนั้นเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ ย่างมาทางนี้ลูก ย่างมาทางนี้ อันนี้เพิ่นหลุดลงมาเบิดฮังเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นหลุดลงมาเบิดฮังเลย เพิ่นจะฮังเพิ่นเฮ็ดหลายศอกหลายซอยเพิ่น นี่ตะไคร่ นี่แม่เป้งพร้อมจ้ะ แม่เป้งกำลัง อันนี้ ไข่งามๆเลยจ้ะพี่น้อง เป็นไข่นางเด้อจ้ะพี่น้อง กำลังเป็นไข่นาง เพิ่นสิเป็นแม่เป้งแล้วจ้ะ โอ้ย งามๆ เลยจ้า ไข่มดแดง ไข่มดแดงมื้อนี้มีแต่งามๆ เลยจ้ะพี่น้อง สรุปยอดได้ยอดหมานไข่มดแดงมื้อนี้จ้ะพี่น้อง ได้ไข่งามๆ เลยจ้ะมื้อนี้ เป็นไข่มดแดงที่งามแฮงเลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็หมานพร้อมจ้า ถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โอแหน่เด้อจ้า สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้สั่นไว้เด้อจ้า สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะจ้า ก่อนที่จากกันไปก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามาเยี่ยมชมและเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า แล้วก็สำหรับมื้อนี้โอก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า